วันนี้เราจะเปิดโอกาสให้คุณลูกถามคำถามคุณแม่นะคะ โดยที่ให้คุณลูกเนี่ยสลับการอ่านคำถามทีละคำถามในซองนี้ แล้วก็คุณแม่ก็ตอบคำถามตามความรู้สึกของคุณแม่จริงๆเลย
ค่ะให้หยิบเปิดถามทีละสองสามสอง
ให้จินเปิดใช่ไหม
อืม
แต่นี่ยังทำอาหารให้มินกินอยู่เปล่า
ก็ทำอยู่แล้วเป็นหน้าที่แม่
มีเมนูไหนที่ลูกต้องกลับมากินที่บ้านไหม เพราะกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่า
กะเพราหมูชิ้นของลูกสาว ส่วนลูกชายก็สปาเกตตี้ แล้วก็ไข่เจียว
ลูกกินข้าวที่บ้านบ่อยไหม
แต่ก่อนบ่อยมาก เดี๋ยวนี้ลูกหายหมดเลย
กินข้าวที่บ้านบ่อยไหม
มีนน่าจะรู้คำตอบดีว่ากินบ่อยไม่บ่อย ใช่ไหม
ไม่บ่อยเลย
เออ
มินเคยสัญญาว่าจะมากินข้าวเราที่บ้านแล้วมีผิดสัญญาไหม
มี
เคยด้วยเหรอ
เล็กดีๆตอนที่มีนอยู่ประมาณปีสอง
ตอนไหนอะ จำได้ด้วยเหรอ
มีนน่ะจำไม่ได้แม่ทำไมแม่จะจำไม่ได้เพราะแม่เลี้ยงมีนมาแม่ก็ต้องจำได้สิ
ความรู้สึกเวลากินข้าวกันสองคนกับพ่อกับมีลูกกินด้วยความรู้สึกมันต่างกันไหม
เหงานะสองคนนะเหงา
กินกับลูกอร่อยกว่าใช่ปะ
พอบางทีแม่ซื้อของมาใช่ป่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะให้ทำวันนั้นเลย ลูกก็ไม่ได้ทาน นอกจากเสียดายของแม่ก็รู้สึกว่าเสียความตั้งใจที่เตรียมไว้
อืมทำไมแม่ต้องเหนื่อยเพื่อลูกตลอด แม่เคยคิดจะหยุดบ้างไหม
แม่ไม่เคยไม่ไม่คิดที่จะหยุดทำตรงนั้น เพราะว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเออเราทำให้ลูกแล้วมีความรู้สึกว่าลูกได้สิ่งที่ดีที่สุดยังมีความรู้สึกลูกยังเป็นลูกเล็กๆอยู่ก็คืออยากทำให้ทุกทุกอย่างเป็นห่วงไม่อยากให้ลูกเหนื่อยตัวเองยอมเหนื่อยดีกว่า
ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะลูกแต่ว่ามันมันเหนื่อยตรงที่มันเหนื่อยแล้วมันสุขใจอย่างคือแม่รู้ว่ามีนชอบกินอะไรแต่ตัวมีนเองรู้ไหมว่าแม่ชอบกินอะไร
อย่ากดดันเลย
เออ
แม่ไม่ชอบของมันๆอ่ะ
ถูกต้อง
แม่ชอบกินปลาเค็ม
งานเพื่อนแฟนแม่คิดว่าลูกให้ความสำคัญกับแม่เป็นลำดับที่เท่าไหร่
แม่เลยอ่ะให้ความสำคัญกับแม่เป็นอันดับท้ายเลยงานที่หนึ่งตอนนี้แฟนยังไม่มีเพื่อนมาต่อเนี่ยแม่เลยใช่แม่เลย
อืมมีนรู้ไหมลูกเวลาแม่ทำกับข้าวเสร็จนะแล้วเสร็จแล้วมีนกลับมาปุ๊บแล้วก็มีนก็กินแล้วมีนก็กินแบบมีนกินอย่างอร่อยอร่อยนะแม่บอกเออใช่แสดงว่าลูกเราเนี่ยอยู่ข้างนอกคงจะไม่ได้กินเหมือนเหมือนอยู่กับแม่มั้งใช่ไหมแม่ก็อยากให้มีนกลับมากินข้าวกับแม่ถ้ามีโอกาส
เหตุผลอะไรที่แม่ฟังแล้วน้อยใจที่สุดเวลาลูกไม่กลับมากินข้าว
มีนัดกับเพื่อน คืองานด่วนต้องรีบทำให้เสร็จอะไรเงี้ย อันนั้นแม่จะยังพอรับได้ แต่ในความรู้สึกของแม่ลึกๆจริงๆก็คือเสียใจ นั่นแล้วไม่มา เตรียมกับข้าวแล้ว เตรียมของแล้ว เตรียมอะไรหมดแล้ว แต่ลูกไม่กลับ
เพราะลูกเนี่ยคือสิ่งที่เกิดจากตัวเรา เหมือนเราปลูกต้นไม้เราเลี้ยงเขาขึ้นมา เราถนอมเรารดน้ำพรวนดิน เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยเติบใหญ่ ทำดีที่สุดเท่าที่เราคิดว่าเราจะทำได้ มันเป็นการเรียนรู้ทุกก้าวในเรื่องใหม่ๆ ตามอายุของลูก ตามสภาพแวดล้อมของลูก แม่เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมากกว่าอาชีพไหนๆในโลกนี้
ถ้าอนาคตเนี่ยคุณแต่งงานไปแล้ว คุณจะกลับมาหาแม่บ่อยเหมือนเดิมอีกไหม
ก็คงกลับมาเดิมแล้วคงคงคงทิ้งให้แม่อยู่อยู่กับพ่อสองคนเหงาไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย จริงเราไม่ได้คิดเลยว่าว่าจะแต่งงานอะไรเงี้ยอยากอยู่ให้แบบ ให้แม่ แม่ไม่อยู่ก่อนอะไรเงี้ยมากกว่าเรารู้สึกว่า ดูแลเขายังไม่ดีอะไรเงี้ย
แบบทุกอันเนี้ยจินทำงานแบบแทบทุกวันใช่ไหมแต่แบบคือแบบบางทีเพื่อนเพื่อนหรือแบบพี่ก็ถามว่าแบบทำไมไม่ไปอยู่หอทำไมแบบไม่ลองไม่ลองอยู่คอนโดอะไรเงี้ยแบบเดินทางเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยแต่คือแบบจินไม่เหนื่อยเดินทางถึงแม้แบบถึงแม้แบบจินแบบนอนน้อยใช่ไหมแบบต้องขับรถอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วแบบแต่ก็แบบยังไงก็แบบอยากกลับบ้านอยู่ดีอะแบบ <laughs> นี่จริงๆแบบ
ทำไมลูกคนอื่นเขากลับมาหาแม่ได้ แค่มีนมาหาแม่ แม่ว่าแม่จะมีความสุขที่สุด